มื้อนี้ ราคางัวนะครับ ตึงๆในจังหน่อยนะครับ พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรเฮาก็สู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเอาฝากถึงนายฮ้อยนะครับ ฝากถึงนายฮ้อยทุกคนดันราคาซอยพี่น้องเฮาเนี่ยครับดันราคาช่วยคนเลี้ยงหน่อยครับถือหลายก็จะค่อยขายครับ ผมว่าการแก้ปัญหาที่ซื้องัวเขาไปขุนนะครับ มันโมเมนที่ซื้องัวถือเพื่อจะไม่ลดต้นทุนนะครับ
เออ
เพื่อที่ไม่ลดต้นทุนนะครับ รัฐบาลควรจะมาซอยเรื่องอาหารนะครับ อาหารขุนนะครับหัวอาหารขึ้นจังเลยนะครับ แต่ว่าราคางัวพี่น้องสวนทางกันลงนะครับ พี่น้องต้องไปดูที่ต้นทางนะครับ หัวอาหารนะครับ ไปปรับลดหัวอาหารดีกว่าที่มาซื้อว่าพี่น้องถือเขานะครับ ช่วยเหลือกัน
นี่ก็ซื้อมายังไม่ได้ขายเนาะ
ยังบ่ได้ขายครับตัวนี้ครับงัวเบอร์นี่ก็ หลักพันครับพี่น้องมืองัวหลักพัน นะครับ ราคายัง ส่งๆครับ
ซ้อนนี่เท่าไรเป้
ตัวนี้9,500ครับ ยังไม่ถึงหมื่นนะครับพี่น้องเรารอ
พี่น้องพี่น้องมึงเอา
ครับ ซอยเหลือกันซอยเหลือกันครับ
ซอยเหลือกันไป
ที่หัวอาหารดีกว่านะครับ บอแวนสิมาลดเรื่อง น้ำง้อเขาขุนนะครับพิษนะครับพิษฝากข้างพี่น้องทั้งเพชรบุรีน้ำเนี่ยนะครับ
เออ
ไปลดหัวอาหารนี่ขึ้นจังนะครับ แต่ราคาง้อนี่สวนลงจังเลยนะครับ
ตอนนี้เนาะ
ครับแมนแมนแมน เพราะว่าไปลดที่หัวอาหารดีกว่าที่อาหารนะครับบอแมนลดที่โครงสร้างนะครับพี่น้องฝากกันฝากกันนะครับ ช่วยช่วยเหลือกันนะครับ ขอบคุณครับ